เอ้ย
เอาไม่เห็นอ่ะ
กี้ไปพยาบาลก็เลย
อ๋อนี่ไง
มัน
Surprise, motherfucker.
ลดเรื่อยๆโอ้ เอาไอ้เหี้ยล่วง
แล้วก็เปิดไม่ได้มัน
เอาล่วงมันตีกูทีเดียวกูล่วง
ล่วง
โอ้ยมันตีกูเลยกูเลยกู
เลย ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมกันในรายการโกโยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เก้ายอดไอ เข้าสู่ช่วงแนะนำตัว
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ไป
เออเออเออ
อาซีเองนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
สมก
แป๊บนึงแป๊บนึง ยอดมึงไม่ต้องถามชื่อเราเนี่ยอ่านชื่อบน
อ่านชื่อ ไม่เก่งอังกฤษเว้ย
อ่านชื่อข้างบน
ไอ้ที่กูต้องให้โอ้ย กูตาย
เอาเขาชื่อเซนซิโร่ใช่ไหม
นี่ใครรถ
เซซิโร่
ไม่ใช่เซซีโร่นะ
อ่าฮะแล้วอีกคนนะ
เป็นช่องนั้นเป็นชื่อช่องแล้วนี่
อะ
กับ
ก็ชื่อนั่นแหละก็ชื่อนั่นแหละ
กาลากิวัตถุเฮนะบูมเมอร์
โอ้ยโอ้ย
ไม
กูโด่นเยอะ เฮียระเบิด
กูไม่ได้เอากล่องพยาบาลมาด้วย
เดี๋ยว วิ่งกระโดด
กูไม่ได้เอากล่องพยาบาล
วิ่งกระโดดไปวิ่งกระโดดไปมันจะได้เร็ว
กูแหลก
ข้อเสียคือกูอ่ะ
ครับ
โอ้
มึงดูเน็ตแต่ละคนเด็กยอด เปิดแท็บดูเน็ตแต่ละคน
กูปิง
เอ้ยทำไมมันนอนคนเดียวเลยวะเอ้ยหวัดดีจ็อกกี้เอ้ยตรงนี้มีขวานด้วยเอ้ยกระสุน
กูก็จบใครเลย
แล้วก็ปืนแมกนัม
ในคือปืนแม่น้ำมา
นี่ก็ผมเก็บไปแล้วเว้ย
ปืนแม่น้ำแล้วว่าเอาโอเค
อะไรนี่
ไปรอ safe zone เลยอุ้ยพระแม่เอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว ไปสโมเกอร์มาไอ้สัตว์
โมกิ้งเอา
อ๋อขึ้นดิ เข้ามา นะ เขาไม่ใช่แขกรับเชิญนะว่าจำอีกทีเขาคือฝรั่ง
ฝรั่งมาฝรั่งเอ้ยไม่ใช่
you know ฝรั่งอ่ะเข้าใจไหม
<laughs> ยูโรฝรั่ง
ไม่งั้นให้
กูจะไม่เปลี่ยนอาวุธนี่แต่กูจะใช้ขวาน แล้วก็
ก็แล้วแต่คนตรงนี้มีปืนไรเฟิลด้วยไรเฟิลปืนกลไง
อู้
มันโหลดกันไวจังวะ
ไรแรง
แล้วมึงไม่รอเซนหน่อยหรอ
เอ้ยไม่เป็นไรบอทมันตามมีพี่กี้อ่ะ
ตามกูแต่มันยืนนี่อย่างเงี้ย
ก็พี่ต้องวิ่งไปก่อนไงวิ่งนำไปก่อนเดี๋ยวมันก็วิ่งตามเชื่อดิ
กระโดดลงมาอย่างนี้เลย ออกไปที่ทางซ้าย
It's a machine gun! Machine gun!
กูยิงสมดแม็กเลยตัวเดียว
sniper ไรเฟิลนะ อือ
โน่นมันอยู่ข้างบนโน่นนี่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 เอาอีกมาแล้ว นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ตามผมมา อยู่หลังเนี่ยเร็วขึ้นมา นี่เปิดไรเฟิลนี่ ตรงนี้ตรงนี้นี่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 
กูหยิบ snipe ไปแล้วเป็น snipe ไรเฟิลนะ
ไม่เป็นไรนี่นี่นี่ นี่ก็มีเนี่ยปืนกลเนี่ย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 
อืม
เออนั่นแหละไป
อืม
ยังไม่โดนแต่มึงบอดมึงก็เดินตามกู
บรา
เฮ้ยชิบหายแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวที่2 ชั่วโมงแน่เลย
ฮะ
มา2 ชั่วโมงแน่แบบนี้ไม่
วิเซโหลดแล้วดูแลตัวเองด้วยนะ
2 ชั่วโมงเออ ไหน
ทำไมวะ
มันก็ไม่ได้
แล้วกูทำไมกูเห็นซอมบี้ตีลังกาวะ
พูดแบบนี้เป็นลางนะเนี่ยบอก
เราสามารถเพิ่มกระสุนนะ ใส่กระสุนเพิ่มกระสุนสำรอง
เฮ้ยพี่แพ้
เล่นอยู่คือ
อู้
ก็เรียกกูจังเลยกูยังไม่โหลด
แทงเฮีย
โอ้กูโหลดแล้ว ไอ้อ้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคอย
โอ้ย
cover ให้อยู่ ไปเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า
กูเจอซอมบี้กระโดดตีลังกาเล่นวะ
อืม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 
เฮียเดินมาข้างนอกเดี๋ยวฮิวให้
โอ้ยกูกระตุกอะไรเนี่ย
รู้สึกว่าซอมบี้มึงน่าจะเหงาแน่เลยมึงกระโดดตีลังกาเล่นคน
เฮ้ยพิวเฮียไปชิบหายแล้ว
จะไปเลยเหรอเฮ้ย
มันไปแล้วไปแล้ว
ไอ้สัส
โอ้โหแทง
ยิงมันยิงมัน ไปถอยมา
เบิร์นกูทำไมเนี่ย
โอ้ดีน้ำปลาไม่โดนกู
ยิงมันเออนั่นแหละตายแล้วจะยิงซ้ำมันทำไมเรามันตายแล้ว
มันไส้ไงมันไส้
ใช่มันใช่
มันได้
มันไส้มันไส้ แล้วกี้ที่ลอยหลังเราก็เอ้ยเขียว
เอาเอา
โอ้เป็นตาสัตว์
โอ้ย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 
อันตาซ่ากับตีนกู
โอ้ยไอ้นี่ตีลังกามาถีบกูอ่ะ
โอ้ยโดนกูทุกนัดเลย
ไอ้
กูยิงซอมบี้กูไม่ได้ยิงมึง
Let's wait for him เฮ้ย
โอ้ยซอมบี้ อยู่กูวิ่งมาเฉยเลย
เริ่มมาแล้ว มากัน
ไปยังเซ แล้วมันเงียบใส่กูโอ้แย่วะ
อะไร
อุ้ย
เราฝรั่งรู้เรื่องอยู่ เดี๋ยววิ่งมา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 
มึงไม่มึงไม่ต้องอธิบายมึงรีบวิ่งเถอะ เออแต่ง
เฮ้ยแทงมาว่ะ เฮ้ย ถึงเวลาใช้ระเบิดแล้ว นี่ไง โอ้ย
โอ้ค้างค้างว่า อ้าวลุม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 
เออ
ไอ้ซอมบี้ไปมาแล้ว โอ้
<laughs>
อ่านมันอ่านมันอ่านมันเออนั่นแหละโอเคเราก็เจอปัญหาใหม่ละซอมบี้ไงไอ้เหี้ย
ต่อไปมันก็
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อนมึงโดนนะไอ้แก
อืม
วอตใครเพื่อนกู
นี่แหละคือสาเหตุที่ นายเอา
ปัดไม่ทันเลยฮาม
ต่างคนต่างโดนนั่นนี่
เอาเพื่อนตายเลย
เบื่อ
เฮ้ยไม่
เออเออ โอ้
เอาออกจากเกมไปเลย
บรา
เอาลงไป
โอ้สกา
สกอร์เอ้ยไม่ใช่
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วะสกา
ไอ้สกามันก็ยิงมันอยู่นะ
เอานี้ไปแล้วกัน
มันมือ นี่มันมีซัมบี้ตรงนี้อยู่
ยิงมันเลยยิงมัน
ตรงนี้มีของกูจำได้
กูจำไม่ได้เพราะกูไม่เคยเล่น
โอ้โหเยอะเลยฮะ
ข้างในมีกระสุนนะ
ต้องการกระสุน
เอ้ยกระสุนนะอยู่ตรงโรงนู่นน่ะนั่นนั่นนั่น ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวกูจะหาปืนใหม่กันวี
แต่นั้นน่าจะมี น่าจะ ฮัลโหลไก
เอาลงไป
จะดีมันจะดีกับพวกเราแต่ว่ามึงใช้เป็นแค่นั้นแหละ
มันขึ้นไปอยู่ด้านบนได้ไงวะ เฮ้ย
อยากซื้อปืนมานะไอ
เฮ้ยมันมากันแล้ว มันมากันแล้ว
เริ่มไปอันเลิศเลยมันเนี่ย
เราต้องไอ้นั่นสะพานเอ้ยตรงนี้มีระเบิดท่อแป๊บอะ ระเบิดล้อพวกศัตรูซอมบี้อะ
ไปจะเอาอ่ะกูไม่เอานะเพราะกูมีระเบิดไป
อ๋อย ที่
กดแล้วกูกดแล้วกูกดแล้ว
เฮ้ย กดตอนอันเลิศบ้าไหม
โอ้ยโดนกู ไฟมึงเนี่ยโดนกู
เอ้ย
ปานเชื่อ
เออ
อ๋อแถวชาร์เจอร์ ไอ
ไป ทางเปิดแล้วทางเปิดแล้วไอ้เหี้ยมันมาเรื่อย
เวอร์
ๆปาระเบิดกูไปนะ
นี่ยอด
ไปแล้วเว้ย
ไม่ให้กูได้ตั้งตัวเลยอ้าวแล้วปาระเบิดมาสุดยอด
เฮ้ยรีบไปรีบไปเต้รีบไป
กูแรก
โอ้ย
กูปานพิษก่อนเนี่ย
โอ้
ไปไปเดี๋ยวกูคุ้มกัน
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
เป็นไงต้องการมึงขึ้นไปมึงขึ้นไปอย่างนี้กี่มึงขึ้นไปเลย
โอ้ โอ้ โอ้
มึงอะโดนซอมบี้ตุยหลัง
โอ้ โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยบูม
นี่มึงไป
เอ้ยฉีดยาก่อนฉีดยาก่อนไอ้เหี้ยดีเลย
รอผีแล้วกูรอผีแล้วเอาแล้วมึงปาระเบิดใส่ยอด
เออก็ยังดีวะก็ยังดีวะ
เพิ่งก็ยังดี
ก็ยังดีกว่ามันก็โดนซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
ยอดมึงอยู่ในไฟมึงอยากเป็นตัวอะไรเดิมไหม
ยิงหลังดิ โอ้ยกูใกล้ตายละ
โอ้ยสปิดสปิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำ โอ้ย
ชุบ
ยอดกูอยากจะด่ามึงจังเลยว่ามึงจะกดทำไมตอนกูยังไม่พร้อม
ขอโทษ มันมาอะไรเงี้ย
เกือบตายเลย
มาแล้วไอ้เหี้ยเข้าแล้ว มึงเข้ามาไอ้ฟันซีดมึงเข้ามา
มึงติดซอมบี้ไปก็ได้ที่ไหนละ เอา
ก็ไม่ยิงช่วยกูเลย
ยิงช่วยอยู่
อ๋อสี่สี่ ด่านนี้ สี่นะ สี่ถังน้ำมัน ฐานสุดท้ายอยู่ใน
อ้าวกูลืมไปยอมมาเล่นบิวนี่หว่า
ป่ายากขึ้น
บิว check for supply โอ้โหข้างบน
แต่
เอา
เอ้ยมันบุกกันมาแล้วนะเตรียมพร้อมไปเลย
ติดโต๊ะ
เข้านะ
มันบุกกันมาแล้ว
ถ้าในจากการ
ทำไมมันอันเลือดบ่อยอย่างวะ
ไม่ได้
โอ้โหตกมาจากข้างบนเลยมึง โอ้
เราใช้ท่านตรงนี้เป็นที่มั่นแล้วก่อนแล้วกัน อุ้ย มือ ไปดูข้างหน้า
ชอบสกิดทีละสองทีละสองนัด
เอวเอวเอว
อะไร
ข้างล่าง
เอา
โอ้ยโดนซ้ำสอง ไม่ได้โดนแค่ตัวเดียวนะโดนซ้ำสอง
โอเค กินยาแก้ปวดก่อนแล้วกัน <laughs>
กินไปแล้วไง
เดินมา พยายามเกาะไว้ดิอย่าเพิ่งเล่นเป็นโซโล่ วิทย์ว่ะ โอ้โห
นี่ดอก
ด้านหน้าเลย ลงมาเจอเลยเนี่ยเข้ามาข้างในเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยเจอเลยเนี่ยนั่งบนรางเลย
อยากเข้าปะทะปิดไฟอยากเข้าปะทะ
โอ้ยมันหันมาหากูไปแล้ว
ไอ้กี
มันหันมาหากูไปแล้ว
้ไอ้
เอ้ยไม่ต้อง
ไม่
นี่แหละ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 สวยสวยเออนั่นแหละ
ไหว
อย่า กวนตีน เฮ้ย
น่ายิงไอ้กี้ทิ้งว่ะ
เอ้ยอย่านะ
อย่านะอย่าเมโล
โอ้ยอุ้ยเมดคิดโอ้โห
เอ้ายิงกูอีก
นู่นกูยิงซอมบี้นั่นน่ะ
ยิงกูเหรอ โอ้ยเชียชาร์เจอร์
ยิงไม่โดนนัดเลย โอ้ยอะไรวะมาพุ่งมาหากู
เฮ้ยมันมากันแล้ว
ทำไมมาอันเลิศอีกแล้ววะ
มันมากันแล้วเอาเลยอีกแล้ว โอ้โห
มันอันเลิศบ่อยอย่างวะ
เนี่ยปรับโหมดปกติ ปกติแล้วมั้งเนี่ย มันมีเวลาให้เราพัก ให้ใจอะ แล้วมันก็จะมาเป็นระลอกระลอก อย่าไปกระโดดบนรถแล้วกันขออย่างเดียว
กูอยู่หลังรถ
แทงแทงแทง
เฮ้ยอีแทง ที่ไหนวะเอ้ย
อะไร
เอาไม่เห็นอ่ะ
กี้ไปพยาบาลก็เลยมัน
อ๋อนี่ไง
Surprise, motherfucker.
ลดเรื่อยๆอ๋อ เอาไอ้เหี้ยล่วง
แล้วก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน
เอาล่วงมันตีกูทีเดียวกูล่วง
ลื่น
โอ้ยมันตีกูเลยกูเลยกูเลย
เลย
เฮ้ยไปไหนของมันวะ
โอ้ย
เหี้ยเอาล่วงทีละคนเลยอ่ะ
โอ้ย
เอาไปเลยเอา
เอ้า
เซไปเซตายแน่นอนเลย
เอ้ยเรามาซอมบี้หลังมึงด้วย
อ้า
เอาตายกันหมดเลย ไม่นะ
โอ้ยเนี่ยเป็นมาชั่วโมงนึงเลย
นี่ก็ตีกูจังเลย
ตายห่าหมดเลย
แล้วคือว่าโดนตบแบบสองคนด้วยนะคิดดูดิ โอ้ย
ส่วนกะกะ ครับ
มีแดง
The honest to God military.
ป้ายแล้ววะ
ไอเนี่ยพร้อมเอางี้พร้อมกันหรือยังเพราะว่าถ้าเอาลงไปปุ๊บ
อ้าว ลงไปแล้ว
กาแม่งขึ้นกาแม่งขึ้นทันทีอ่ะเตรียมใจให้แล้วกัน
ไม่รอเลย
โอ้ยช้าไปวิ่งเลย
เฮ้ยระวัง
อะไรวะ
Charger
ไม่ผ่านหน้าวะ
Charger ไงไหนเงี้ย เรามาตรงนี้ก่อน
ไอ้กูฟังหน่อยที
เอาไม่ได้อีกกระโดด
แล้วไปทางไหนวะ
นี่กระโดดย่อไปทางที่มันต่ำสุดอะ
ไป
เดี๋ยว
ไอ้ดูด
เอ๊
ไอ้กูติดอะไรบ้าง
ไอ้กี้เพื่อนมึงไม่มาสักทีนะนั่ง
เอาเอิร์ธ
ไปนั่น
ก็กลับไปไม่ได้หรอ
มาคุ้มกันที
โอ้ยบอกคุ้มกัน
โอ้ยโอ้ย
กูโดนลุมเลย
โอ้ยรอกู
ไฟโนโฮ ไปออกมา นั่นแหละ ไปเข้าไปในบ้านเลยเข้าไปในบ้านเลย
กู มันกดแข้งใครมาไม่รู้มันต่อยกำแพงอยู่เฮ้ยเซมาจากไกลข้างนอกที่มันต่อยกำแพงมันกดใครมาไม่รู้ มันต่อยกำแพงอยู่ข้างนอกอะ
ตายแล้วมันตายแล้วโอเคเอางี้
เออว่าแต่ชั้นสองมีแล้วบอกว่าวะ
พร้อมหรือยัง
เออ
ตัวนี้เติมกระสุนได้
ยาแล้วไงไม่มียาไปช่างมันแล้วกัน
เอา
Let's go พร้อมแล้ว
ไม่มี Molotov เลยเหรอรู้ว่าอะไรที่มันเป็นระเบิดอะไม่มีเลยชิบหายแล้ว
ไม่มี ไปเถอะ
นี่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 ขึ้นมาบนบ้านขึ้นมาบนบ้าน
บนบัน บนบัน
บนบนบ้านบนบ้านมาเร็ว
มึงดูเพื่อนมึงก่อนมึงดูเพื่อนมึงมึงดูเพื่อนมึงก่อน
โอ้
เฮ้ยกลับมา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 
โอ้ย กลับมากลับมากลับมา
ที่ฟาร์มมีพยาบาลอีกกล่องนึง
ไอ้เก้ขึ้นมา
กล่องนี้คือมันใหญ่ตายตัวเดิมเลย
โอ้ ยิงได้ยิงมัน
ยิงซ้ำศพมัน
แฟรนเซส ไปดูหน้าต่างอ่ะเออตรงเนี้ยมา ได้ดูตรงนี้ให้ไม่เป็นไร เฮ้ย Charger มา
มัน
เฮ้ยมาเข้าไปแล้วมาเข้าไปแล้วอุ้ย creeper โอ้
ไอ้เก๋
แล้วกูตกไอ้ creeper ดิ
ขึ้นมาบนบ้านขึ้นมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใจเย็นกำลังขึ้น
จะยิง cover ให้แล้วไปตังตัวใครตัวมันนะมึงเอ้ย
ลงไปเอากระสุนแป๊บนึง
Smoker ระวังอะ
เวลาแทงมาซอมบี้ชอบหาย
โอ้
มันก็ดีแล้ววะ ไปเก็บกระสุนเลยใช่ไหมเก็บมั่ง
แต่ลงมาแล้วนั่นน่ะมันเอาไว้กูโดนดึงนั่นไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยสั่นสั่น
ไหนวะ
ข้างบน
ไม่ใช่ข้างๆเราเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
โอ้ย
โอ้ยโดนใครดัน
ซอมบี้เนี่ยดัน
เออ นั่นแหละ
นอน เวฟหนึ่ง
ทำได้ดีมาก
เฮ้ยนี่มีเลย ตรงนี้มีเลยใครใครใช้นะไม่ใช้
มาไปแล้ว เตรียมกระสุนโหลดให้พร้อมมันมาอีกแล้ว
เฮ้ย speed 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 speed
เอ้ย creeper
Boomer เฮ้ย Boomer
creeper พยายามมันมาเลยมันมาเลยถอย
ไง ยิงมันยิงมัน เออนั่นแหละ ไหนวะไอ้เหี้ยชี้ที่มังตังเมเอ้ยจ็อกกี้ไอ้ลิงลิงลิง ตายละ
เออลิง โอ้ยโอ้ย
สัตว์เฮ้ยลอย โอ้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  แรงชิบหายเลยน้ำกรด แทงมาอีกแล้ว
เป็นมา
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ตั้ง
นี่ไง
ยิงมันยิงมัน
แต่ว่า
อยู่ข้างล่างไล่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 เพื่อนลักกี้อยู่ แล้วจะล่อเข้ามาในบ้านทำไมเล่า
เอา วิ่งเข้ามา
มาแน่นี่อยู่ข้างหลังคุณนี่คุณช่วย
ยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้ยกูรอให้แล้วรอให้แล้ว
เออมึงลงไปไงยอด
เออนั่นแหละเอาจะยิงกูทำไมเล่า โอเคเก็บกระสุนกัน
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ไม่ไหวไม่ไหว น่าจะไว้สุดท้ายแล้ว
โอ้ยเลือด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลือดจ๋า
cover ไปพี่เต้เติมเลือดเลย
ไปไปไปเฮียรถมาแล้วรถมาแล้ว
โอ้ยเยี่ยม
ไอ้เหี้ยฮะ
ออกจากที่นี่ไปนู่นไป
นี่ไปแล้ว ไว้ขึ้นมา
โอ้ย
เออ
เออซอมบี้ขึ้นรถ ให้เกียรติซอมบี้ตายหมดเลย
เอ้ยอยากเกาะไปเลย
ไปเลย
<laughs>
หน้าตาเหมือนไทเกอร์เลย
อืม
โอ้โหสิรู้
เหี้ย เดี๋ยวโหวตโหวตโหวตเลยโหวตเลยมันจะได้ทีเดียว โอเคมาเราหอมปากหอมคอก็พอแล้วนะ รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าทรหดมากเลยตั้งแต่เพื่อนฝรั่งแล้วก็ฝรั่งอีกคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนเอิร์ธ แล้วก็ นั่นแหละ <laughs> โอเคก็จบไปแล้วนะครับLeft 4 Dead Left 4 Dead ภาคแรกก็คือที่แคมเปญ Blood Harvest นะถ้าใครชอบอย่าลืมก็ไลค์ subscribe ก็แชร์ก็กระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเนี่ยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
อย่าอย่าอย่า
ฮะว่าอะไร
อย่าอย่า สนใจไปดูบอลกันเช้าอะ
ไอ้สัตว์
บ๊ายบายทุกคนอ่ะเซบ๊ายบายสิ
บาน บานบานบาน
กูบอก ไอ้เหี้ยท้ายคลิปกูบอกแม่งเลยดูบอลกันเช้า
บ๊ายบาย
บาน
บอนบอน ไปแล้ว